จัดเต็มความสุขสุดสนุกรับปี 2556 สดใหม่ยกช่องจาก GMM ONE กับปรากฏการณ์การพลิกโฉม เพิ่มสีสัน เสริมทัพรายการใหม่แกะกล่องที่คัดสรรมาเพื่อคุณ สดใหม่กับวาไรตี้หลากหลายรูปแบบความบันเทิงตลอดทั้งสัปดาห์
ใครก็ได้ช่วยตบอีนี่หน่อย The Naked Show โทรทัศน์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 
Food Prince เที่ยวกับลิงกินกับเจ้า
เมื่อไหร่ผมจะได้ใช้ 5G ครับ
วิจารณ์ทรงเดช
อ่านเกม อ่านกลยุทธ์พิชิตคู่แข่ง
แล้วชินมวยนี่รวยไหมครับ โตแล้วไปไหน
รับรองว่างานนี้
สยอง The Shock Festival
เป็นต่อขั้นเทพ
พร้อมอัดแน่น ครบรสความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมง เปิดรับทุกความสดใหม่ได้ที่นี่ GMM ONE.